สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
วิโรจน์กดไลค์ฉายา ชำรุดยุทธ์โทรม เย้ยประยุทธ์ หมดสภาพการเป็นผู้นำ วิโรจน์กดไลค์ฉายา ชำรุดยุทธ์โทรม เย้ยบิ๊กตู่ หมดสภาพการเป็นผู้นำแล้ว คนที่รักก็รักด้วยความเกลียดคนอื่น พอถามว่าทำไมถึงรักก็ตอบว่า รักชาติ หมอพรทิพย์ไม่แปลกใจ สื่อตั้งฉายาวุฒิสภา ผู้เฒ่าเฝ้ามรดกคสช.พร้อมทวงสัญญานายกประยุทธ์ หลังปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไม่คืบ อนุทิน แอ่นอกรับฉายา วัคซีน บอกดี ช่วยกระตุ้นให้คนรีบมารับวัคซีน ชี้ฉายารัฐบาล ยื้อยุด ถ้าผลงานไม่มีดี มือเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการตั้งฉายาของสื่อมวลชน ประจำทำเนียบรัฐบาลว่า ฉายารัฐบาลที่บอกว่ายื้อยุด ตนคิดว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมากกว่าที่ยื้อ ไม่มีใครยื้อนายก เพราะสภาพไปไม่ได้แล้ว พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศให้กับประชาชนได้ กรณีบอกให้ประชาชนเลี้ยงไก่สองตัว เป็นการบอกด้วยจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าหากประชาชนยากจนก็จงมีความสุขกับความจน อย่ามากดดันรัฐบาล ดังนั้นอย่าเรียกว่ายื้อยุด แต่ให้เรียกว่ายุดยื้อจะดีกว่า เมื่อถามว่าฉายาชำรุดยุดโทรมถือว่าตรงหรือไม่ นายวิโรจน์กล่าวว่าก็ตรงดี เพราะนายกหมดสภาพการเป็นผู้นำแล้ว คนที่รักพลเอกประยุทธ์ก็รักด้วยความเกลียดคนอื่น พอถามว่าทำไมถึงรักพลเอกประยุทธ์ ก็จะตอบว่าพลเอกประยุทธ์รักชาติและสถาบันผมอยากให้ยกเลิกการผูกขาดความรักชาติและสถาบันได้แล้ว หากยังทำอยู่จะทำให้ประเทศไปไม่รอด สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ที่ทำให้ธงชาติไทยไม่ได้ถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสาให้เวทีโลกเป็นการแพ้ภัยตัวเองสสก้าวไกลกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังได้ทำลายระบบคุณธรรมของการบริหารงานโดยการใช้ระบบคิดเป็นพวกเราหรือไม่ในการเลื่อนขั้นและตำแหน่งต่อให้คนนั้นด้อยสติปัญญาอย่างไรก็สามารถเลื่อนขั้นได้ทำให้คนรอบข้างพลเอกประยุทธ์แทนที่จะเก่งและพัฒนาตัวเองมากขึ้นกลับมีทักษะแค่สุนัขรับใช้ ด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวกล่าวถึงกรณีสื่อมวลชนรัฐสภาตั้งฉายาวุฒิสภาปีนี้ว่าผู้เฒ่าเฝ้ามรดกคสช.นั้นไม่ผิดที่จะคิดเช่นนั้นแต่ส่วนตัวไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะไม่ได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สนช.และคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.แต่อาจเป็นหนึ่งที่สื่อเรียกว่าผู้เฒ่าโดยเมื่อมีโอกาสได้ทำหน้าที่สวยืนยันที่จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดทุกครั้งจึงขอว่าอย่าไปเหมาเข่งทั้งนี้เป้าหมายการทำงานในปี หกห้า ตนต้องการผลักดันการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เพราะการปฏิรูปตำรวจยังไม่ใช่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมคือการอำนวยการกระบวนการยุติธรรมให้แก่ประชาชนที่ไม่มีเส้นสายอีกกรณีคือเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งมาในแนวเดียวกันว่าผู้ที่มีเงินหรือมีฐานะที่ดีจะมีโอกาสมากกว่าคนยากจนตนจะพยายามผลักดันเรื่องนี้แม้จะไม่ได้อยู่ในแผนการปฏิรูป สำหรับข้อห่วงใยต่อสถานการณ์การเมืองปี หกห้า แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กล่าวว่าทุกอย่างเป็นไปตามวัฏจักรทางการเมืองแต่หากตนเป็นนายกหากจะต้องลงจากเวทีจะต้องทำในสิ่งที่จารึกไว้ว่าได้ทำสิ่งที่ไม่มีนายกคนใดทำมาก่อนซึ่งเหลือเวลาไม่มากจึงอยากให้นายกกล้าทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนโดยไม่ต้องเกรงกลัวฐานเสียงหรือการไม่ได้กลับมาดำรงตำแหน่งนายก อยากให้นายกถอยมาทบทวนว่าตอนนี้ทำอะไรให้บ้านเมืองดีขึ้นบ้างการสัญญากับประชาชนว่าจำเป็นต้องอยู่ต่อเพื่อดำเนินการปฏิรูปแต่ถามว่าขณะนี้มีอะไรบ้างที่เดินหน้าได้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์กล่าว ที่กระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลตั้งฉายาให้ว่าวัคซีนและฉายารัฐบาลยื้อยุดว่าดีที่มีคำว่าวัคซีนจะวัคซีนหรือวัคซีนเต็มแขนหากไปเข้าหูประชาชนที่ยังไม่ได้รับเข็มสามให้รีบวัคซีนมายิ่งผู้สูงอายุผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ขอให้ลูกหลานพามารับวัคซีนก็เป็นสิ่งที่ดี ขอบคุณที่เอาผมเป็นสื่อในการใช้คำว่าวัคซีนกระจายไปยังประชาชนทุกคนผมยินดีส่วนที่ฉายายื้อยุดก็ดีให้ท่านอยู่ครบเทอมทุกคนทำงานไม่ต้องยื้อผลงานถ้าไม่ดีคงไม่อยู่ถึงวันนี้มือเท่าไรก็ช่วยไม่ได้ นายอนุทินกล่าว เมื่อถามว่าหากมีโอกาสตั้งฉายาให้ตัวเองกับการทำงานที่ผ่านมานายอนุทินกล่าวว่าอย่าเลยคิดไม่ออกทำงานทุกวันดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ